ว้ายมันมาแล้วรีบหนีเร็วเข้า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ใน map สุดหลอนที่น่าเล่นกันอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ ที่เมย์อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้เล่นกันค่ะ map นี้นะคะก็ให้เราสวมบทบาทเป็นนักสำรวจดาวต่างๆนะคะ เพื่อไปหาของมาขายนะคะ และระหว่างที่เราเนี่ยนะคะไปสำรวจดาวอยู่นั้นนะคะ ก็ได้เจอกับสัตว์ประหลาดนะซึ่งสัตว์ประหลาดตัวนั้นนะคะ บอกเลยว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวมากๆนะคะ ที่อยู่ในต่างดาวนะ และก็จะต้องเจอกับเอเลี่ยนต่างๆด้วยนะ และพยายามที่จะมาไล่ล่าฆ่าเรานะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าแมปนี้จะน่าเล่นแค่ไหนงั้นไปดูเบเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
โอเค my friend เข้าไปเลย ครับผม โอ้โห ดูที่นี่สิไม่เห็นจะมีอะไรเลยแม่เราก็ต้องหาของมาขาย แล้วขายอะไรล่ะครับ เฮ้ย นี่ล่ะขายได้ไหมว้ายหนีแล้วเข้าชีพหายแล้ว เรียบร้อยกับดาวเกิดเลยนะ โอเค แบบนี้นะคะก็คือให้เรานี่นะคะไปสำรวจดาวต่างๆนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงดาวอีกดวงหนึ่งนะ ซึ่งดาวดวงนี้ จะมีตัวอะไร โผล่มาฆ่าเราอีกประเด็น ไปกันต่อเลย ตรงนี้มีสะพานด้วยอ่ะ อุ้ย เหมือนเจออะไรบางอย่าง นั่นน่ะนั่นน่ะ ทุกคนเห็นอย่างที่เราเห็นหรือเปล่า เอาละเราไปสำรวจดูหน่อยดีกว่ามันคืออะไร โอ้โหผึ้งบานเลย <laughs> คือเราไปนี่ก็คือเราถูกผึ้งต่อยแน่นอนพูดปุ๊บก็เจอต่อยปั๊บเลยโอ้ my god my god เราจะข้ามสะพานไปยังไงล่ะ ต้องไปทางอื่นต้องไปทางอื่น ไหนลองดูทางนี้สิ ทางนี้ไปได้ด้วยแฮะ ตรงนี้มีประตู เอาละเราจะต้องเข้าไปสำรวจหน่อย เฮ้ย my friend อย่าไปทางนั้น ตรงนั้นมีผึ้งต่อย โอ้โหโอ้ช่วยฉันด้วยช่วยเหลือตัวเองก่อนละกัน เอาละตอนนี้เราก็มาสำรวจข้างในโอ้เหมือนจะเจอของเลย ได้ของมาหนึ่งอันละ เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจต่อ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า มีแต่ความมืด มืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมด เปิดแวบมีตัวอะไรไหมฮัลโหล ไม่มี ไป งั้นเราไปต่อ โอ้โห เข้ามาอีกห้องหนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเจออะไรบางอย่างเลย นี่ได้ตุ๊กตา ตุ๊กตานี้น่าจะขายได้ราคาแพง ไปชั่งกิโลขาย แล้วมีอะไรให้เราอีกไหมเนาะอู้ได้ของมาอีกแล้ว อันนี้เราก็ได้ของมาเต็มแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาของเนี้ยไปเก็บขึ้นยานก่อนนะ อันนี้ก็ เราต้องเอาของไปเก็บไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเก็บของไม่ได้ต่อนะคะทุกคนโอเครู้สึกว่าเพื่อนนี่ <laughs> หลอกล่อผึ้งไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนนี่จะเป็นตายร้ายดียังไงนะคะถูกผึ้งต่อยนะเราก็เข้ามาที่ยานนะคะแล้วเราก็วางของไว้ที่ยานเนี่ยแหละนี่ เรียบร้อยเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วเราก็ไปหาของต่อนะทุกคนเอาล่ะ ไหนดูเซเข้ามา ตรงนี้แหละที่เรามาแล้วแต่เรายังสำรวจยังไม่ครบเลยทุกคน ตรงนี้มีบันไดให้เราปีนไปต่อเรายังไม่เจอและไม่พบสิ่ง ผิดปกติแบบน่ากลัวน่ากลัวแต่ว่าทางข้างบนนี่มันตันนะครับทุกคนเราต้องไปทางอื่น มืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมดตรงนี้จะมีใครมาสำรวจหรือยังว้า เกือบหลบไม่ทันแด่ มีตัวสัตว์ประหลาดอยู่ในนั้นนั่นตาฟ้าฟ้าปิดประตู รีบไปโอ้โห มีดมนุษย์ต่างดาวดาวต่างนุษย์อยู่ในนั้นด้วยแหละครับทุกคน น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เข้าไปสำรวจต่อโอ้โหเอาไงต่อดีไอ้เจ้าตัวนั้นยังไปหรือยังอ่ะ ฮัลโหล my friend where are you รู้สึกว่าเพื่อนนี่สำรวจไปไกลว้ายตาฟ้าฟ้าเอาเพื่อนมองเท่งอยู่ตรงนี้เพื่อนช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะช่วยแต่ขอเอาของไปใส่ใน ยานก่อนละกันนะ เดี๋ยวค่อยมาช่วยเพื่อนทีหลัง อดทนไว้นะเพื่อนนะเรารักเพื่อน ตอนนี้เราก็เอาของมาใส่นะคะเพราะว่า แมปนี้นะคะก็คือให้เราหาของและขายของให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคน อ่ะตอนนี้ <laughs> เรากะจะไปช่วยเพื่อนแต่ว่าต้องให้เพื่อนช่วยเหลือตัวเองก่อนละกันอ่ะขึ้นยานนะคะไป อีกที่หนึ่งนะคะทุกคน เพื่อนก็ขึ้นยานกลับมาเรียบร้อยแล้วนะแกบอกว่ารักฉันโอ้ก็ฉันรักนายไงฉันรู้ว่านายไม่ตายหรอก ตอนนี้เราก็มาสำรวจต่อเลยนะคะก็มาอีก ที่หนึ่งแล้วนะจะเป็นที่เดิมปะไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็นที่ใหม่อ๋อที่เดิมเหรอเนี่ยมันมีผึ้งตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ย my friend ระวังนั่นผึ้ง ทำยังไงฉันล่อเองนี่เก็บของเพื่อนล่อผึ้งส่วนเราก็เก็บของและชิ่งวิ่งหนีเลยเราได้ของมาแล้วครับทุกคน โอ้โหเป็นไงได้ของมาแล้วก็ไปเก็บต่อเลย นี่ โอ้โหรู้สึกว่าเรานี่จะได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจข้างในต่อเอ้าเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอะยังขโมยรังผึ้งไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โห ตอนนี้เราก็ไปต่อเลยนะ สำรวจไปเรื่อยๆไม่รู้จะเจอ มนุษย์ต่างดาวอีกไหมเนี่ยหรือสัตว์ประหลาดอยู่แถวนี้ วิเหมือนจะเจออะไรบางอย่างนะอ้าวเราดึงมาเลยอ่ะทุกคนเราก็วิ่งชิงหนีเลย วิ่งวิ่งสุดชีวิต รู้สึกว่าเหมือนจะออกซิเจนหมดนะทุกคนเอาล่ะแล้วพลังของเราก็หมดด้วยนะเราต้องรีบขึ้นยานค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราม่องเท่งนะคะตายคาที่นะทุกคน เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ฉันกำลังไปนี่ได้ของมาบานเลย เห็นไหมเครื่องนี้เป็นเครื่อง นิวเคลียร์อาจจะระเบิดทำลายล้างดาวดวงนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะเอาไปขายนี่ <laughs> ช่างกิโลขายครับผมโอ้เรียบร้อยละ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อเลยไม่รู้ว่าเรานี่จะได้เงินเยอะเท่าไหร่ละ ตอนนี้นะคะเราก็ขับกลับเข้ามาในยานนะ แบบนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่ให้เราขายของนะสำรวจ ดูดาวต่างๆนะ ก็เราก็ต้องขายของไปด้วยนะโอ้โหดูดิของที่เราได้มาเยอะพอสมควรตอนนี้ก็ ไปเอาของนะคะไปขายนะนี่อันนี้เราก็กลับเข้ามานะนี่ ที่ยานของเรานะก็คือดาวเราแหละมาขายของนะช่างกิโลขายฟึบฟึบฟึบเสร็จเรียบร้อยเป็นไง โอ้โหของเต็มเลย ช่างกิโลของพวกนี้เราจะเอาเงินนี่นะคะไปซื้อของนะ ได้เงินมาจากการขายของเนี่ยแหละ เป็นไง โอ้เป็นไงอุ้ยงานนี้เรารวยแน่นอนเลย ขายเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เราจะได้เท่าไหร่เนี่ย ดูสิ โอ้โห ขายตั้งเยอะ ได้มาไม่กี่บาท เอ้าเฮ้ยเราได้อะไรมาเนี่ยโอ้ my god เฮ้ยเพื่อนเป็นอะไรอ่ะมานี่ฉันหิ้วแกไปเองฉันจะไปผายปอดให้คนไหนเนี่ยที่ชอบแบบแนวนี้นะลองมาเล่นดูนะก็ถือว่าสนุกเหมือนกันนะ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ